สวัสดีคุณครู
สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ มาแล้วเหรอ เข้าได้ ได้ขึ้นนั้นได้ไหม
เข้าได้ไหมเดี๋ยวเข้าแล้วศูนย์ศูนย์มันจะเข้าไม่ได้
เอา
เออ
เด็กเข้ามาแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปสอนในโน้ตบุ๊ก
ครับครับขอบคุณครับ นึกว่าพี่หมอนไม่มา อ้าววันนี้มาแค่สองคนเองเหรอวันนี้ หืม เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อน สวัสดีครับพี่ต้า พี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนเจ็ดยัง เขียน
เสียงร้อนอ่ะ
อ่าตอนนี้ เข้ามาแล้วกี่คนแล้วหนอ โอเค โดฟาโดฟาโดมี โดเรมีซอลฟาฟา
แล้วอันนี้เขาชั้นอื่นเขาเรียนกันหรือเปล่าวะ ใช่โกเรียนเปล่าวะ
ชั้นอื่นหรือเปล่า
อนุบาลสามครับเลโก้
อ้าว
<laughs> สวัสดีครับพี่ดี
อ้าว
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลโก้ เลโก้เห็นเพลงใหม่ไหม
แล้วทำอะไร แล้วทำอะไรอ่ะ
เพลงเห็นเพลงใหม่ไหม
Frog song เพลงกบ
เห็นเพลงใหม่ไหม
เพลงครับ
เห็น
Frog song
ครับ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ครูโตเหรอ
หรือว่าปอ หรือว่าอนุบาล แล้วก็ปอแล้วก็ม หรือว่าปอ C F C F
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
C
อันนี้ของอนุบาลสาม อืม
กดตรงไหนอ่ะ C F C อ่ะ C
อ่ะเดี๋ยวอ่านโน้ตก่อนเดี๋ยวอ่านโน้ตก่อนคุณตัวอ่านโน้ตให้ฟังก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น โดฟาโดฟาโดมีมี โดฟาโดฟาโดมีมี โด
อันนี้ดู
โด เรมีซอนฟาฟา โด อ่า โดฟาโดฟาโดมีมี โดโดเรมีซอนฟาฟาโดฟาโดฟาโดมีมี โดโดเรมีซอนฟาฟาแค่นี้ อืมได้ยินไหมได้ยินครูโตอ่านโน้ตไหมเมื่อกี้
ได้ยินครับ
โอเค
แล้วเพลงช้างต่อล่ะ
เพลงช้างเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเพลงช้างเอาไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ โอเคครับ
เดี๋ยวต่อจากต่อจากเพลงนี้ได้ไหม
ได้
อะโดฟาฟาโดเรมี
ฮะ
เอาเพลงง่ายๆก่อนเพลงง่ายๆก่อน
ฟา
โด ฟาโดฟา ฟา
เรมี
นี่
อ่ะตรงไหนโดอ่ะโด
เนี่ย
อ่ะก็โด
โดฟาโด
ไอเลโก้ครูโตขอดูคีย์บอร์ดของเลโก้หน่อยเร็ว
ฟา
ไม่ไม่บน
ให้ครูโตมองเห็นริมคีย์บอร์ดครูโตจะบอกได้ อ่า
ดูจอด้วย
โอเคเลโก้ดูดูอ่าริมคีย์บอร์ดสีดำที่เป็นสองอัน ดูริมคีย์บอร์ดสีดำที่เป็นสองอันสิ อันนั้นสามอันสองอันอยู่ตรงไหน
มีสอง เออ
อ่าข้างหน้าข้างหน้าของสีดำสองอันน่ะจะเป็นโด
โด
โดกดสิกดโดสิ อ่านั่นแหละโดต่อไปเป็นอะไรติดกัน
โดฟาโด ฟา
อ่า
ฟา
โดมีมี
โด โด
มี
อันไหนมี
มีอันที่สาม มีอยู่ข้างหลังสีดำสองอัน
ข้างหลังที่สามสองอัน
ไม่ใช่ อยู่ข้างหลังสีดำสองอัน อ่า
อืม
มีมี
มี
ครับนั่นแหละครับ
โดฟาก่อนนะ
โด โด
โดฟาโดฟา
เล
อ่าโดโดเรมี
นะ
โดฟาโดฟา นั่นแหละ
โดฟาโดฟา
โดเรมี
โดมีมี
โดมี
โด
มี นั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
มี มี
อ่าทีนี้ต่อไป โดโดเรมี
โดโด
เรมี
อันนี้เลใช่ไหมครับครู
อ่าใช่เรอยู่ตรงกลางสีดำ
เย เย
ซอนฟาฟา
ไหนซอน
ซอน
ซอนอยู่เลยฟาไปอันหนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขยับมาอีกไม่ใช่ขยับมาอีก อ่านั่นแหละซอน
ซอน
ฟาฟา
โดฟาโดฟาโดมีมีอันแรกอันแรกอันแรกก่อน
โดฟา
โด โด มีมี
มีมี โดโด
โดโด เรมี
เร เรมี
ซอน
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 ฟาฟา
ฟาฟา
อันนั้นซอนไม่ใช่ฟา
ฟาฟา
อ่าอันนี้เสียงฟาครับ
อ่ะลองเลย
โด
ผิด
นี่
เออเหรอ
อ่าอย่าลืมโดมีมี อ่าเลโก้ดูดีๆเลโก้ดูดีๆก่อน
โดฟา มีมี
โดฟาโดฟาโดมีมีอ่าอ่า
แล้วก็ดู
โด
ดูก่อน
มีมี
อ่าทีนี้ค่อยโดโด
โด
เรมี
เรมี
ซอนฟาฟา
ซอน ฟาฟา
โอเค
อ่ะง่ายๆ
อ่า ได้แล้วนะครับ อ่าที่เหลือทุกคนฟังฟัง กีตาร์
อู อูอูอู อู
กีตาร์
ฮะ
อ่ากีตาร์อ่านโน้ตให้คุณโตฟังหน่อย
อะไรนะ วางนิ้วดี
กีตาร์อ่านโน้ตให้คุณโตฟังหน่อยเร็ว
โ
โดฟาโดฟาโด
ดฟา โดฟา
มี มี
โด
มีมี
มี โดโด
อ่าเห็นลูกศรชี้ไหมเห็นลูกศรชี้ไหม
โด เรมี
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ่าฟังคุณตัวอ่านฟังคุณตัวอ่านนะคุณตัวจะอ่านให้ฟังนะ โดฟาโดฟาโดมีมี โดโดเรมีซอนฟาฟา โดโดเรมีซอนฟาฟา โดฟาโดฟาโดมีมีโดโดเรมีซอนฟาฟา นะเล่นเหมือนกันเลยบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สอง อ่าอ่านเหมือนกันเลย
โดฟาโดฟา
อ่า คนที่ไม่มีคีย์บอร์ดให้อ่านโน้ตส่วนคนที่มีคีย์บอร์ดก็ให้กดได้เลย นะครับอืม เพลงนี้ง่ายมากเลย Frog Song แปลว่ากบร้องเพลง
โดฟาโด
หรือเพลงของกบ
โดมี
อืม
มี
โดเร
โด โด
ซอน โดฟาโดฟา
โดฟาโดฟา
อ่าเดี๋ยวเลโก้เลโก้เลโก้ครับเลโก้ได้ยินไหมครับ
โด
เลโก้ครับ สองบรรทัดนับหนึ่งรอบนะ สองบรรทัดเนี่ยนับ
มี
โด
โด เล
เร
มี ฟา
ซอน
ฟาฟา
ฟาฟา
เออหนึ่งครั้ง
ไบร์ทอ่านอ่านโน้ตด้วยไบร์ท
หนึ่งครั้ง
โด
หนึ่งครั้ง
ภูผาทำอะไรภูผา
โด ฟาโด
ภูผาซ้อมอ่านโน้ตด้วย
ฟา
โด มีมี โดมีมี
โดมีมี
โดโดเรมี
โดเรมี
ซอนฟาฟา
โดฟาโดฟาโดฟา
ซอน
โดฟาโดฟา
ฟา โด ฟาโด
โด
มีมี
ฟา
โด
โดมีมี
เรมี
โดมีมี
ฟาฟาฟา
พี่ต้าอ่านด้วยนะพี่ต้าอ่านสิบรอบนะ
โดโดเร
โด
นะพี่ต้านะ
โดโดเร
ซอนฟาฟา
พี่ต้าอ่านสิบรอบ อ่านอ่านโน้ตก่อนนะครับค่อยกดเดี๋ยวก็จะค่อยถ้ามีคีย์บอร์ดแล้วค่อยกดนะครับตอนนี้ให้อ่านโน้ตก่อน
ฟา
โดมีมี
โดมีมี
โดโดเรมี
โด เร
เอออ่านให้ฟังทำไมเพื่อจำได้
ซอนฟาฟา
ซอนฟาฟา
เออ
โดฟาโดฟา
โดฟาโด
โดมีมี
โดมี
โดโดเรมี
โดโดเรมี
ซอนฟาฟา
ซอนฟาฟา
โดฟาโด
ไม่ต้องคิดแต่ว่าโดที่ดูที่
โดฟาโด ฟา
โดมีมี
โดมีมี
โดโดเรมี
โดโดเรมี
ซอนฟาฟา
ซอนฟาฟา
โด
โดฟาโดฟา
โดมีมี
โด
ใครไม่มีคีย์บอร์ดให้อ่านโน้ตนะครับใครไม่มีคีย์บอร์ดให้อ่านโน้ตคนที่มีคีย์บอร์ดก็ให้กดกดเพลง
โดฟาโดฟา
โดเร
อ่า
มี
ซอนฟาฟา
เรมี
ซอน
ซอน ฟาฟา
โดฟาโดฟา
โดฟาโดฟา
โด
โด
โดโดโด
มีมี
โดมี
โดโดเรมี
เร
โดเร
พี
ซอนฟาฟา
โดฟาโดฟาโด
ซอนฟา
คนคนที่อ่านโน้ตก็อ่านสิบรอบนะครับคนที่กดก็กด
โดมีมี
โด
สิบรอบนะครับแค่นี้ก็พอครับ
โด
โด
ให้เลโก้
โดเรซอน
ฟาโดฟา
ฟาฟา
โด
ฟาโดฟา
ฟา
โด
โดโด
มี
โด
เรมีโดฟาโด
มีมี โดโดเรฟาฟา
โดฟาโดฟาโ
โด
ฟา
ดฟา
โดมีโดโด
เร
เรมี
มี ฟา โด
ฟาโดฟา
โดฟา
โดโด ฟา
มีโดโดเร
ฟา ฟาโดฟาโด
โดฟาโด
มีมี
โด
โดโดฟา
โดมีมี
โดโด
โด
เรมี
อ่า
โด
ซอน
โดเรมี
ฟาฟา
โดโดเร
โดฟาโดฟา
ดีไป
โด มีมี
โดฟาโดฟา
โด
โดฟาโดฟา
มี
โดมีมี
ซอน ฟา
โดมีมี
โดโดเร
ซอนฟาซอน
โดโดเรมีซอนฟาฟา
ฟา
โดโดเรมีซอนฟาฟา
โด
โดเร
โดมีมี
โด
โดมี
ฟา
โดโดเรมี
ซอน
โดโดเรมี
ฟา
ฟา
โด
โด
ซอนฟาฟา
โด
โดฟาโด
โดมีมี
ฟาโดฟา
มีมี
โด
โด
โดมีมีโดโดเร
มี
มี ซอนฟาฟา
มีซอน
โดฟาโด ฟาโด
เร มีซอนฟาฟา
มี โดโด
โด ฟา
เร
โด
โอเคเลโก้พักก่อนเดี๋ยวคุณตัวเอาเพลงช้างให้ให้เพื่อนจบเพลงนี้ก่อนแล้วคุณตัวเพลงช้างให้
โดโดเรมีฟาฟาฟา
ไอ
ฟา
หกสิบพอดียังไง
ขออีกรอบห้ามผิดนะ
โด ฟา
สอง
โด เร เรมี ซอนฟาฟา
อ่าใครครบแล้วบอกคุณตัวด้วย ใครครบแล้วบอกคุณตัวด้วย
ครบแล้ว
ฟาโดฟาโด
อ่าถ้าครบแล้วปิดไมค์ได้เลยถ้าครบแล้วปิดไมค์ได้เลย
เรเร
โอเค คุณตัวจะได้รู้ว่าใคร
ซอน โดฟาโดฟา โดมีซอนฟาฟา
โอเคครบทุกคนแล้วนะ อ่าคุณตัวจะปิดตัวนี้แล้วนะ อ่าทีนี้ต่อไป อ่าจะเป็น อ่าเลโก้ต่อไปจะเป็นเพลงของเลโก้นะ
นะ
อ่า
ครับ
มาแล้วอ่าดู อ่าทีนี้เลโก้ดู <coughs> โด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 ลาซอนลาโดฟา โดลาซอนลาฟาซอนอ่าเราเล่นสีแดงกับสีเขียวแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเลโก้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าเราเล่นถึงสีเขียวนะต่อไปจะให้เลโก้เล่นสีม่วง เล่นสีม่วง
ฟาเล
อ่าฟาเลฟาฟาโดเลฟา
ฟาเลฟา
ถึงแค่นี้
ฟาเร
ฟาเลฟาฟาโดเลฟาถึงคำว่าจมูกยาวยาวเรียกว่างวง
ฟา
ถึงตรงนี้
ฟาเรฟาฟาเร
อ่า
อืมเอาเอาที่นี้ก่อน
จมูกยาวยาวเรียกว่างวงให้ถึงตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน
อ่ะเริ่มเริ่ม
เล
ช้างช้างช้างไม่ต้องดูดิงง
โด โด โดอยู่ข้างหน้าสีดำสองอัน เลโก้ไม่ต้องเกิดกดเกินไป ถ้าเลโก้เกิดเกินไปจะเป็นเสียงที อ่า ต้องอยู่ตรงสีข้างหน้าสีดำสองอัน ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ข้างหลังสีดำสามอัน อยู่ข้างหน้าสีดำสองอัน อ่า เอาใหม่ ฟาเลฟาฟาโดเลฟา
ฟาเล
เล ฟาฟา โดเลฟา
อืม
โดเล
ฟา
ฟ้า
ฟา
อ่ะกดหนึ่ง โอเค ฟ้าเหลือฟ้าฟ้า
อ่าทีนี้ เลโก้ อ่า โอเค ให้เลโก้เล่นจมูกยาวยาวเรียกว่างวง เล่นถึงตรงนี้
อ่ะ
จะมูกใช่ไหมจะ
โอเค
เอฟ อาจะฟาจะมูก
ฟ้าฟ้า
ฟาเลฟาฟาโดเลฟา
ฟา
ฟ้าง่วง
เรียกว่า
ง่วงฟ้า
ง่วง
โอเค
อ่า ทีนี้ มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา ก็อันเดิม ซ้ำอันเดิม ซ้ำที่เลโก้เล่นเมื่อกี้ มีฟาเลฟาฟาโดเลฟาเหมือนกัน
พร้อมกันฟ้าเดี๋ยวฟ้าฟ้าเดี๋ยว
ง่วง
อ่า
ฟ้า
พูดง่ายๆว่าเล่นฟาเลฟาฟาโดเลฟาเนี่ยสองรอบ
อืม
ฟา
เล
โดเลฟา
เล่นอีกรอบนึง ฟาเลฟาฟาโดเลฟา ให้ต่อกัน
เล ฟา ฟาฟา โดเล ฟา
โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มจากสีแดง เลโก้ เรามาเริ่มจากสีแดง
ช้างช้างช้าง
ฟาเลฟาฟา
ผิดโดตรงนี้
ฟาเล ฟาเลฟาฟา
ฟ้าเดี๋ยวฟ้าฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้า ก็ผิดฟ้า
ฟาเล
มันต้องโดตรงนี้ดิก็ไปกด
เอาใหม่สิ เลโก้กดไป
อืม
ฟาเลเลอยู่ตรงกลางสีดำสองอัน
ก็กด โดตรงกลางก็กดผิดเมื่อกี้ โดฟ้าฟ้า
เออ
ฟ้าโด โด
โดเลฟา
เออ อย่างนั้นอันตั้งแต่แรกใหม่
โอเคแล้วทีนี้ฟาเลฟาฟาโดเลฟาจะต้องเล่นซ้ำกันสองรอบ
นี่ครับ
สีม่วง
ฟาเลฟาฟาโดเรฟา
อีกรอบหนึ่ง
ฟา
เอ
โด เร
ผิด ผิดผิดฟาเหลฟาฟาโดเรฟาดิ อ่ะ อันฟาเหลฟาฟาโดเรฟา
ฟาเล ฟาฟา โดเรฟา
อ่าโอเค
อืม
อ่านตั้งแต่แรก
ตั้งแต่สีแดง
ตั้งแต่แรก
อ่าสีแดงสีเขียวสีม่วง
อ่ะ ตัวผิดผิด <laughs> เอาใหม่อ่ะเริ่มใหม่ใจเย็น
ฟาซอน ฟาเลฟาฟา
จะ
โดเรฟาอีกรอบหนึ่ง ฟาเลฟาฟา
โดเร อืมโอเค
อ่าต่อไปทีนี้ อ่าเลโก้ไปเล่นโดสูง โดที่เล่นครั้งแรกอ่ะโดสีแดงอ่ะ
โดสีแดง
อ่าอ่าทีนี้โดก็จะเป็นโดเรโดลาซอนฟา
โด โดโด
โดเรโดลาซอนฟา
ฟาโดเรโดโรตรงกลางอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
โดสูงเลสูง โลสูงเลสูง
โด ถูกป่ะถูกป่ะต้องขยับไปนู่น
โดสูง
โดสูงตรงนี้
โดสูงเลสูง ไม่ใช่ โดโดจะอยู่ที่ข้างหน้าสีดำสองอันเสมอ สูงไป สูงไปครับขยับลงมาอีก อ่าตัวนี้ อ่าโดเล
โดเรโด โดลาซอนฟา
โดเล
โดเรโดลาซอนฟา
โด
อ่าโดเล
โด เร
เลเลเลอยู่ตรงกลางสีขาวเออตรงกลางสีดำสองอัน
มีการสีดำ
เลกับโดอยู่ติดกัน
โด
อ่าโด ลา
ลา
ลาย้อนกลับ
ย้อนกลับมาลา
ลาย้อนกลับ
โดเร
โดเร
โด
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 ลา
เร
ลา
มี
อ่าลานั่นแหละตรงนี้โป้งนั่นแหละ ลา
ซอนฟา
ซอน ไล่เรียงกับ
ฟา
ฟาครับจบเพลง
จบเพลงแค่นั้นแหละ
จบเพลงแล้ว
อ่าท่อนนี้หน่อยโอเคครับเดี๋ยวซ้อม ขอบคุณครับ
<laughs> จบเพลงแล้ว
อ่าโอ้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 ย
โอ้อะไร
โอ้ย
โทรศัพท์ตก
โอ้โอ้โทรศัพท์ตกโอ้
โทรศัพท์ตก <laughs> เอาใหม่ อ่าให้เลโก้ฝึกตรงนี้ก่อนโดเลโดลาซอนฟา
โดลาซอนฟานี่โด โดสูงอืม
โด เร
โด
โดเล
โด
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 ลา
เร โด
ลา
ลา ซอนฟา อ่านี่คือจบเพลงนะอันนี้คือจบเพลงนะ
โอเคครับ
อ่าทีนี้มันจะมีสีแดงสีเขียวสีม่วงสีดำมีสี่สี สีแดงสีเขียวสีม่วงสีดำ อ่าทีนี้ให้เลโก้ลองเล่นดูสีแดงสีเขียวสีม่วงสีดำ เลโก้ลองเล่นดูเล่นไปทีละสี ฟาซอน ฟาเลฟาฟาโดเลฟา ฟาเล โดเลโดลาซอนฟา โดไม่ใช่โดโดโด ลา ซอนฟา เออจบเพลง เดี๋ยวให้เลโก้ซ้อมนะ เลโก้ซ้อมนะอย่าลืมซ้อม
โอเค
ครับ
เพลงนี้อย่าลืมซ้อม
ครับ
โอเคอ่าวันนี้ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วคุณโตพอแค่นี้นะแล้วก็อย่าลืมเพลงอะไร Frog song ด้วยอย่าลืมเลโก้ก็
ครับ
save หน้านี้ไว้ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนจะไหมอ่ะ
<laughs>
ออนไลน์หนึ่งทุ่มอ่ะ
หนึ่งทุ่มออนไลน์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จบแล้วจบแล้ว
<laughs> ไปดูใน YouTube เลย เดี๋ยวคุณโตลง YouTube
พ่อ บอกแม่ว่าปริ้นหน้านี้ให้ด้วยนะ
<laughs> โอเค โอเคอ้าวเดี๋ยวเวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณโตปิดก่อนนะครับ
ครับ
ครับ ครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย